สวัสดีครับนักเรียน ระดับชั้นม สอง นะครับโรงเรียนเมืองพระพาพิทยาคมนะครับสำหรับวันนี้คุณครูพิรชัยนะครับจะมาแนะนำบทเรียน ออนไลน์นะครับในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับขอให้นักเรียนนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับเพราะว่าจะเป็นการแนะนำเรื่องของการเก็บคะแนนเรื่องการส่งงานทั้งหมดนะครับนักเรียนจะต้องไม่ได้ต้องมาสงสัยว่าเฮ้ยทำแล้วทำไมได้คะแนนน้อยได้คะแนนเยอะนะครับนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามานะครับนักเรียนจะได้ลิงก์ที่ครูส่งให้ใน ไลน์กลุ่มทั้งห้องหนึ่งและห้องสองนะครับ ก็คลิกไปที่ลิงก์ครับหรือถ้าใครหาไม่เจอนะครับไปที่โน้ตนะครับครูจะโน้ตไว้ให้แล้วนะครับถ้าคนที่เข้ามาทีหลังนะครับ เข้าไปนะครับ เว็บไซต์หน้าตาจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีชื่อรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศม สองนะครับ ก็จะมีวิดีโอคลิปแนะนำที่เรากำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับเราสามารถดูย้อนหลังได้ว่าเราสงสัยอะไรนะครับก็มีคำอธิบายรายวิชาแล้วก็จะมีคำสั่งนะครับ หนึ่งเลยที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับให้เราให้นักเรียนนะครับสรุปองค์ความรู้จากใบความรู้ลงในสมุดนะครับ ก็คือ ดูตรงไหนนะครับองค์ความรู้จากใบความรู้ก็คือใบความรู้จะมีอ่า หน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยที่สอง เนื้อหาบทเรียนนี้จะมีทั้งหมดสี่หน่วยนะครับ ในภาคเรียนนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่หน่วยแล้วก็จะมีเว้นกลางนะครับข้อสอบกลางภาคข้อสอบกลางภาคตอนนี้จะคลิกไม่ได้นะครับแต่ยังคลิกไม่ได้เพราะว่า จะมีเงื่อนไขนะครับบทที่สามก็ยังจะไม่มีเนื้อหาบทที่สี่ก็ยังจะไม่มีเนื้อหาเพราะว่าครูอยากให้พวกเราทำงานในช่วงแรกให้เสร็จก่อนก็คือหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองนะครับ มาดูตรงส่วนของใบงานครับนักเรียนคลิกไปที่ใบความรู้ที่หนึ่งเลยครับ มันก็จะโหลดใบงานอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนทำความเข้าใจก่อนนะครับ อ่านักเรียนทำความเข้าใจก่อนแล้วสรุปย่อลงในสมุดนะครับอันนี้สรุปย่อในลงสมุดมีทั้งหมดห้าใบงานก็ทำทั้งหมดห้าใบงาน นะครับทีนี้มาดูเรื่องของหัวข้อที่อยู่ในแต่ละหน่วยนะครับมีอะไรบ้าง มีใบความรู้มีใบงานพลังงานนะครับมีสื่อการเรียนการสอน อ่าแล้วก็มีแบบทดสอบครูแนะนำเลยนะครับเมื่อเข้าสู่บทเรียนแล้วให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน นะครับ อ่า เราก็กรอกอีเมลนะครับ ชื่อเลขที่ นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดถัดไป อ่ะมันเตือนว่ายังไม่กรอกนะครับ เราก็กรอกแล้วกดถัดไปแล้วกดส่ง แนะนำให้ทำแบบทดสอบการเรียนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางในการทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อนักเรียนจะได้รู้ว่าใบความรู้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ยนักเรียนจะสรุปแล้วนักเรียนสามารถสอบได้คะแนนได้เยอะนะครับถ้าใครทำได้มันทำได้ครั้งละหนึ่งรอบหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับคุณจะวัดจากครั้งแรกที่เราทำเข้ามานะครับ ตามเวลาที่มันระบุ นะครับใครสอบตกก็จะมีการให้สอบแก้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของใบความรู้เราพูดไปแล้วนะครับ ก็สรุปจดลงในสมุด ไม่ต้องจดเยอะนะครับ เอ่อ อย่างเนื้อหาหนึ่ง ถ้าเนื้อหาหนึ่งมีก็สักครึ่งหน้ากระดาษ เอ ครึ่งหน้ากระดาษสมุด หรือหนึ่งหน้าสมุดนะครับ ก็แล้วแต่เราสรุปได้ ถ้าใครสรุปได้เยอะก็ ก็มีผลเรื่องคะแนนของสมุดด้วยนะครับ ทีนี้ภาระงานนะครับ ให้นักเรียนเข้ามาตรงภาระงาน ใบงานที่หนึ่ง อ่า นี้เลย ใบงานประจำหน่วยที่สองนะครับ ซอฟต์แวร์ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ ตรงนี้ สมมติว่าพีรชัยนะครับ คือใบงานจะง่ายสุดแล้วนะครับ สองทับหนึ่งนะครับ เลขที่สองนะครับ เขาจะบอกนะครับ อธิบายให้นักเรียนทา อธิบายความหมายความสำคัญ และจำแนกประเภทของซอฟต์แวร์ โดยการลากหมายเลขนะครับ อ่ะ ซอฟต์แวร์หมายถึงอะไร นักเรียนก็ลากเลย อ่า ลากเลยนะครับ ใช้วิธีการลากนะครับ แบบทดสอบต่างๆ ก็จะลักษณะเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จ ลองเลือก นักเรียน เลื่อนลงมานะครับ นักเรียนจะเห็นคำว่า finish นะครับ กดเลยครับ ทีนี้นักเรียนใส่ชื่ออีกครั้งนะครับ ใส่ชื่ออีกครั้ง เป็นห้อง หนึ่ง สอง ทับหนึ่งนะครับ กดส่งนะครับ โอเค มันก็จะบอกว่า your answer have been sent your teacher นะครับ ก็คือส่งงานให้ครูแล้ว มาดูคะแนนได้เลยครับ ได้ศูนย์คะแนนนะครับ ดังนั้นครูจึงบอกว่าให้นักเรียนตั้งใจในการทำแบบทดสอบเข้ามานะครับ ครูจะดูจากครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ตั้งใจในดูใบงานนะครับ คุณก็จะสอบในเรื่องของ อ่า ใบงานได้น้อย ก็ดูหัวข้อใบงานนะครับ ก็เราก็ไปดูใบความรู้ มันก็จะเชื่อมโยงกันนะครับ โอเคครับ ในส่วนของวิดีโอก็นักเรียนก็สามารถดู ถ้าใครไม่อยากอ่านนะครับ
มาทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันกันนะคะ
ก็ดูได้เลย โอเคนะครับ ก็คลิกดูได้เลย บทที่สองก็ทำเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกัน บทที่สามนะครับ ก็ยังไม่มีเนื้อหา แต่ทีนี้ข้อสอบกลางภาคก็จะยังสอบไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ ทีนี้ทำแล้วมาดูคะแนนตรงนี้ครับ ห้องหนึ่งห้องสอง ห้องสองนะครับ คะแนนจะขึ้นอัตโนมัติเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ คะแนนใครที่ครบจะหมด ห้าช่อง คะแนนตรงนี้จะเป็น สี่สิบ คะแนน และจะมีข้อสอบกลางภาค ถ้าใครทำแบบฝึกหัดไม่ครบทุกช่อง ไม่ครบทุกช่องนะครับ ก่อนภายในวันที่ สามสิบ สิงหา จะไม่มีสิทธิ์สอบกลางภาคนะครับ จะไม่มีสิทธิ์สอบกลางภาคนะครับ นักเรียนตั้งใจทำนะครับ ให้ได้ห้าคะแนนขึ้นไปแต่ละใบงานนะครับ แล้วก็แบบทดสอบด้วย แบบทดสอบก่อนเรียนจะไม่มีการวัดคะแนนใดๆทั้งสิ้น แต่จะเป็นแนวทางในการตอบแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ มีเทคนิคในการทำด้วย ขอนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ ถ้ามีอะไรครูจะแนะนำอีกทีที่กลุ่มไลน์นะครับ ขอบคุณครับ